ในราตรีกาล ไอ้ช้าง นั่งทบทวน คำพูดในบทสนทนา ที่ได้พูดคุยกับครูชาญครูชัย แล้วก็อาจารย์หญิงนาวาตรี มันนั่งประมวลผล อยู่ใต้ต้นมะขาม เวลานี้ พ่อแม่ และก็น้องของมัน ได้เข้าหลับนอนพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือก็แต่ไอ้ช้าง ที่นั่ง มองสายลมในยามราตรี ที่พัดผ่าน ไอ้ช้าง นึกถึงครูบาอาจารย์ ที่นั่งมองสายลม พิจารณา กองธาตุลม ที่พัดผ่านกายธาตุของมัน แล้วมันก็ สูบหายใจเข้า ลึกผ่าน หลอดลม ทะลุไปยังขั้วปอด แล้วก็พิจารณา อุณหภูมิ ที่มาพร้อมกับ วาโยธาตุ ในวาโยธาตุ ก็มีเตโชธาตุ ทั้งวาโย เตโช แล้วก็อาโป ทั้งสามธาตุนี้ ผสานรวมกัน บำรุงดูแล ปฐวีธาตุ ทั้งทวัตติงสาการสามสิบสอง ร่างกาย ของไอ้ช้างมันก็พยายามฝึกฝน ให้นั่งตัวตรง ในรูปของ การขัดสมาธิ เรียนแบบครูชาญ ไอ้ช้าง พิจารณา แล้วก็พยายามควบคุมจิตใจของมัน ไม่ให้ฟุ้งซ่านกระจัดกระจาย เพราะว่าโดยปกติแล้ว มันเป็นคนหนุ่มวัยรุ่น ที่มีความไม่ชอบ ในสภาวะปัจจุบันที่มันเป็นอยู่เอาซะเลย ทั้งด้านการเรียน สถานที่อยู่อาศัย ตลอดจน ความไม่รู้ที่มีอยู่ในหัวของมัน มีอยู่ในใจของมัน ความไม่รู้นำพาความมืดบอด มันจึงพยายาม หาเวลา ที่จะไขว่คว้า เอาตำรับตำรา เอาวิชาเข้าหัว ไปพร้อมๆกับการฝึกปฏิบัติจิตใจของมัน ให้มีกำลัง ให้มีความตั้งมั่น เป็นไปตามหลัก อิทธิบาทโฟ ที่ครูชาญชี้แนะ สายลมก็พัดผ่านไป จนเป็นเหตุให้ เทียนที่ไอ้ช้างมันจุด ต้องดับลง เฮ้ย อุตส่าห์จะนั่ง ดูลมแล้วก็จัดการลม แต่พอไฟมันดับในที่ที่มืด เดิมที มีเทียนหนึ่งเล่มให้แสงสว่าง มันก็มีความมืด แต่พอไฟดับ แม้จะเป็นไฟ ที่เกิดขึ้นจากการจุดเทียนให้แสงสว่างใต้ร่มมะขามนี้ พอเทียนดับลง ความมืดมันก็มืดมากกว่าเดิม ในความมืด ก็มีความมืด ที่มืดหนักกว่าเดิม ช่างเหมือนกับปัญญาของเราซะนี่กระไร เดิมทีก็มีน้อยอยู่แล้ว มันก็ยังน้อยเข้าไปอีก เอาล่ะ ไหนๆก็ ต้องจุดเทียนขึ้นมาอีกครั้ง เปิดตำรา นั่งอ่านในส่วนของตัวยาที่หายาก แล้วก็ยังมีข้อสงสัย เรื่องของคูลิงกากับโคโลก ถามครูชาญแล้วครูชาญก็ไม่ตอบทันที ยังอุตส่าห์ฝากการบ้านให้เรามาทำอีก คิดได้ดังนี้แล้ว ไอ้ช้าง ก็เร่งเปิดค้นหา ในหนังสือที่หยิบยืมครูชาญมา เพื่อที่จะสืบเสาะหาว่า คูลิงกาแปลว่าอะไร โคโรกแปลว่าอะไร นี่ไง เจอละ โคโรค เป็นลักษณะของตัวยา ที่หมอท่านเรียกว่าโคโรค มันเป็นเม็ดกลม แบน คล้ายกับลูกกระจี้ ภายนอกเกลี้ยง เป็นเปลือกแข็งสีเทามนมน ภายในเป็นเนื้อสีเหลือง และก็มีลักษณะเป็นชั้นๆ ได้จากโค ที่เป็นโรค คือบางทีโคที่เป็นโรคไอ และมีเม็ดโคโรคนี้หลุดออกมา ถ้ามิฉะนั้น ก็ต้อง ได้จากสมอง ได้จากตับ และก็ม้าม ของโค ที่เป็นโรค ซึ่ง เป็นเม็ด ชนิดที่กล่าวมานี้ โอ้โห ตำรับนี้มหาโหดจริง โคโรคก็คือโคที่มันเป็นโรค โคมันไอ จนกระทั่ง เม็ดโคโรคนี้มันกระเด็นออกมา แล้วหมอท่านก็เก็บเอามาใช้เป็นส่วนผสมของตัวยา หรือถ้าเม็ดนี้มันไม่ได้หลุดออกมา ก็ต้องคง ล้มวัวตัวนั้น แล้วก็ค้นหาดูในสมองในตับในม้าม เพื่อที่จะให้ได้เม็ดโคโรค โอ้โห ตำรับนี้ ช่างมีความพิสดาร คูริงก้า คูริงก้าทางการแพทย์แผนโบราณ เรากล่าวกันว่า เป็นกรวด อันเกิดที่ตัวข้าง แต่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน บอกว่าเป็นเม็ดกรวด ที่อยู่ในกระเพาะสัตว์ บด เอื้อง สระเอออ่างสระอืออเอือ งอเอืองไม่โทเอื้อง เป็นเม็ดกรวดที่อยู่ในกระเพาะสัตว์บดเอื้อง เมื่อนานเข้า ก็มีเมือกเกาะ เป็นเม็ดกลม ถือกันว่า เป็นยาถอนพิษ ใช้กันมาก ในมาลายู คูริงก้า แล้วก็โคโลก ช่างเป็นตัวยา ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก โคที่เป็นโรค ยังอุตส่าห์ให้เม็ดโคโรคใช้ในการทำยาได้ งูทับทางเป็นงูพิษชนิดหนึ่ง หมายความว่ากัดเข้าแล้ว คนที่ถูกกัด ก็จะต้องตายทับทางที่ กำลังเดินผ่านนั่นเอง ท่านให้ใช้กระดูกของงูทับทางเอามาทำเป็นยา งูทับสมิงคลา เป็นงูพิษชนิดหนึ่ง ลำตัวเป็นปล้องดำกับขาว ท่านก็ให้ใช้กระดูกเอามาทำยา ชะนาค ชะนาค เป็นปลาน้ำเค็มชนิดหนึ่ง ตัวคล้ายกับปลาฉลาม ปากบน ยื่นออกไป เป็นงวงยาว มีฟันแหลมเป็นซี่ๆทั้งสองข้าง ท่านให้ใช้ส่วนของเงี้ยงชะนาค เอามาทำยา คำว่าชะนาค ชอชิง นอหนูสระอากอไก่ ชะนาค โอ้โห ตั้งแต่เกิดมา ก็เพิ่งเคยได้ยิน นี่ถ้าไม่อ่านตำรา ก็คงจะไม่มีโอกาส ได้ยินได้ฟังได้เห็นเป็นแน่แท้เลยเรา อ่านต่อดีกว่า นมผา นมผา นมผาก็คือ ปุ่มหินปูน ที่เกิดด้วยน้ำหยด ซึมลงมาจับตามเพดานถ้ำ หรือใต้เพิงเขา มีรูปคล้ายนมสีขาว คล้ายกับดินสอพอง เรียกว่านมผา บัวจงกลนี ดอกคล้ายกับบัวขม มีเกสรซ้อนหลายชั้น แตกก้านต่อยอด แล้วมีดอกต่อกัน สามดอกบ้าง สี่ดอกบ้าง ปลาพยูนเป็นปลาทะเลชนิดหนึ่ง ซึ่งทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นสัตว์ ที่มีนมให้ลูกกิน ท่านให้ใช้เขี้ยวของปลาพยูนเอามาทำยา มหาหงส์ มหาหงส์เป็นไม้ดอกอย่างหนึ่ง มีดอกรูปคล้ายตัวหงส์ ซึ่งมีสองชนิด ชนิดหนึ่งมีดอกและมีเกสรสีขาว อีกชนิดหนึ่งมีดอกขาว แต่เกสรสีเหลือง ในการทำยาใช้หัวและดอก แต่จะใช้หัวและดอกของชนิดไหน ผู้เรียบเรียงตำราก็ยังไม่มีความรู้เพียงพอ เอ มหาหงส์ก็นึกว่าเป็นสัตว์วัตถุ แต่จริงๆแล้ว เป็นพืช เป็นไม้ และก็ยังมีดอกอีกต่างหาก แต่ต้องไปแยกกันอีกทีนึง ว่าจะใช้ดอกสีขาวหรือว่าดอกสีเหลือง ต่อไป เลา สระเอ ลอลิงสระอา เลา เป็นต้นไม้จำพวกต้นอ้อ ดอกสีขาวมอมอ ใช้ยอดในการทำยา คงคาเดือดเป็นต้นไม้ขนาดกลางชนิดหนึ่ง ในตระกูลเดียวกันกับต้นลำไย มีความสูงโดยเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้า วา มีลักษณะเป็นพุ่ม มักจะกว้างๆ ใบมี ใบย่อย สามถึงสี่ คู่ ดอกเล็ก สีม่วงดำ มีความหอมมาก ผลของต้นคงคาเดือดก็คล้ายกับผลสแก แต่มีสามปีกบางๆ มักขึ้นตามป่าโปร่งที่แห้ง แล้ง ท่านให้ใช้เปลือกและก็ใช้รากในการทำยา ข้าวต้ม ข้าวต้มเป็นชื่อพันไม้สองชนิด ชนิดหนึ่งต้นเตี้ย สูงไม่เกิน ห้าสิบ เซนติเมตร ใบเล็กๆ มีความยาวราว สี่ นิ้ว รูปไข่ มีปลายป้านและก็เว้าเล็กน้อย ดอกเหลือง เปลือกทำปอได้ ชนิดนี้ หญ้าขัด เขาก็เรียกกัน อีกชนิดหนึ่ง เป็นไม้ตระกูลเดียวกัน แต่มีความสูงราวๆ สองถึงสาม ศอก เปลือกเหนียว ใบรูปใบโพ ก้นป้าน ปลายเรียวแหลม ผลมีห้าพู เมื่อแก่พูหลุดออกจากกัน สำหรับ ข้าวต้ม ที่กล่าวมาในตอนท้ายนี้ผู้เรียบเรียงก็ยังไม่แน่ใจว่า ชนิดไหนกันแน่ ที่ใช้รากทำยา ต้นเขยตาย เขยตายเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งในตระกูลส้ม สูงราวสองศอกถึงสองวา ขึ้นตามป่าที่ชุ่มชื้น ริมบ้านและชายป่า มีผลกลมๆ ขนาดราวปลายนิ้วก้อย สุกจะมีสีชมพูเรื่อๆ มีรสหวานสามารถรับประทานได้ ท่านให้ใช้ รากเอามาเข้ายา ตัวยาเหล่านี้ล้วนเป็นตัวยาที่หายากและก็มีราคาแพง อ่านแล้วก็ให้ติดใจ คูริงก้าและโคโลก เพราะว่าไอ้เจ้าสอง ตัวยานี้ ได้จากโคที่เป็นโรค แล้วก็ได้จากสัตว์ที่มีชื่อว่าค่าง มันช่างพิสดารเหลือเกิน ครูหมอยาเมื่อก่อนท่านรู้ได้อย่างไรนะ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆ ในค่ำคืนใต้ต้นมะขาม มีแสงเทียนหนึ่งเล่ม กับมีเด็กวัยรุ่น ที่กำลังนั่งอ่านตำรา ช่างเป็นภาพที่ น่าดูกันเลยทีเดียว สายตาสองคู่ ที่กำลังมองมาจากในบ้าน ก็คือสายตา ของพ่อและก็แม่ของไอ้ช้าง ที่กำลังมองดูลูกชายคนโต นั่งอ่านตำรับตำรา ใต้ต้นไม้ โดยที่ เป็นภาพที่มองแล้วก็ ประทับใจพ่อกับแม่ แต่แล้วน้ำตาของผู้เป็นแม่ ก็ไหลออกมา เนื่องจากว่า แม่ของไอ้ช้าง เขา สำนึกขึ้นมาในใจว่า ลูกของเรา พยายามจะอ่านจะเขียนจะเล่าเรียนเอาดี แต่บ้านของเรา ก็ช่างยากจนซะเหลือเกิน ไม่มีโต๊ะ ไม่มีอุปกรณ์ ที่จะให้ลูก อำนวยความสะดวกในการศึกษาเล่าเรียนเอาซะเลย ผู้เป็นพ่อก็ได้แต่กล่าวปลอบใจ ไม่เป็นไรหรอก เด็กมันเอาดี สักวัน มันก็จะเติบโต แล้วมันก็จะได้ดิบได้ดีด้วยตัวของมันเองนั่นแหละ ก็เนื่องจากว่า เราเป็นคนจน สิ่งไหนที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดกันไปก่อน เดี๋ยววันข้างหน้า เราก็ดีขึ้น ขอให้มีความขยันขันแข็งกันเอาไว้ ไม่เจ็บไม่ไข้ อย่างไรซะ วันหนึ่ง ครอบครัวของเราก็จะต้องดีขึ้น